ครับสวัสดีครับ ผมนายสิริภพเจ้ยแก้ว สารวัตรกำนันตำบลหน้าสตนนะครับ ก็อยู่ในพื้นที่หมู่ที่แปดตำบลหน้าสตนอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชครับผม นะครับก็เมื่อก่อน สายนวลแก้วกลุ่มลุงโลยและก็ถนนสายประชารัฐและก็สายเลียบคลองหัวไทรบางทราย นะครับและก็สายวังบัวบานนะครับที่เราผ่านมาเมื่อกี้สามสี่เส้น ตรงนี้หมู่แปดหน้าสตนตั้งแต่ปีสามสิบมานะครับก็เลี้ยงกุ้งกุลาดำแต่ประสบกับปัญหาโรคประสบกับปัญหาราคาตกต่ำและก็ขาดทุนก็เลยส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นพื้นที่บ่อกุ้งร้าง นะครับเพราะนั้นเกษตรกรเลยปรับเปลี่ยนนะครับปรับเปลี่ยนมาจากพื้นที่น้ำกร่อยมาเป็นปลูกผัก เลี้ยงปลานะครับเลี้ยงปูดำและก็ส่วนหนึ่งก็บางรายก็ใช้เป็นน้ำจืดนะครับเพื่อปลูกผัก ก็มีอยู่เมื่อก่อนจะองค์การบริหารส่วนตำบลจะสนับสนุนมาสองรายก่อนนะครับเริ่มแรกให้ให้เป็น พื้นที่ที่ปลูกผักสวนน้ำกร่อยนะครับก็ได้ผลเพราะนั้นก็ เส้นนี้ ที่เราผ่านมานะครับ ส่วนใหญ่ก็จะปลูกผักกินเองเกือบเกือบทุกหลัง นะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ที่อยากจะพัฒนาให้เป็น โซนที่ เป็นบ้านนี้มีผลผู้คนรักกันนะครับ บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองนะครับก็อยากอยากจะให้โซนนี้เป็นแบบนั้นให้ตลอดทั้งสองฝั่ง